ครับพี่น้อง นี่มาพอกับเซียนคนมันครับเฮ็ดสวนซ่าอยู่ของมื้อนี้ สวนซ่า ถอนหญ้าครับ งานสบายอะไรได้ดี ถอนหญ้าถอนหญ้า ทำนี่แล้วครับงานแต่ละมือ งานไต้หวันครับพี่น้องเอ้ย ถอนหญ้าซื้อ งานหุ่นทีมงานกับถอนอยู่ทั้งหุ่นก็มี หลายคนอยู่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ บ่สบายปานใดเด้อไปเฮ็ดงานต่างประเทศนี่เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ไม่ตกเขา
เขาสูง
อืม
ถอนหญ้าออกจากต้นซ่าเขาพี่น้องเอ้ย
อืม
เห็นมันเปลี่ยน ว่าเขาจักหน่อยเขาก็เก็บซ่าครับนี่ยอดกำลังงามๆให้พี่น้องเขาเบิ่งนะ
อืม
มีอย่างไรครับ แต่ละมือ ทำนี้ละงานแต่ละมือ
จักบาทจักบาท
มือละ จักบาทก็ มาเบิ่งเอาครับพี่น้องเอ้ย มือจักบาทก็ได้ หน่อยเขาเก็บซ่าไปขัวไปอบ ส่งขายต่างประเทศขายเมืองไทยเฮาละ นี่ว่า ถอนหญ้าให้เฒ่าแก่ครับ มีอย่างไรดอกมื้อนี้ มาเบิ่งการทำงาน ต่างประเทศครับ คือเกาหลีบ่เนาะทางพุ่นเนาะ <coughs> ย่างไปเรื่อยครับ วิวงามเลยครับ ได้ได้ลักร้อยวิวลักล้านครับพี่น้องเอ้ยงานแต่ละมือนี่
หลักพันสิ
มีความสุขพอได้ หายเมื่อยจักหน่อย ต้องฟิวไปพร้อม
ตกเขาไปนำ
เวลางานสวนซ่ามีสำนีนะครับ จักหน่อยเขาก็เก็บ ขายแล้ว ยอดตั้งเขียว งาม โอ้ย ปวดแข้งปวดขาเลย เจ็บมาได้เศร้าเลยนี่ นี่ก็จนจะ บ่ายโมงบ่ายสองครับจังน้อยก็เลี้ยวนี่ก็เลิกงานแล้วครับพี่น้องเอ้ย ไม่มีหยังมากมายครับ อ่าเมืองซ่าเขาครับเขียวยอดเขียวมันดุม อีกประมาณสิบมือนี่ก็ได้เก็บแล้วครับนี่ ยอดเขียวอ่อนๆนึงสิ สิบมือเขาก็เก็บขายแล้วครับ เก็บตากเก็บอบของเขาละ เอาครับผมมีอย่างไรครับสำนีแล้วครับ เดี๋ยวก็ ที่แล้วก็เลิกงานเมื่อนอนแล้วครับพี่น้องเอ้ยไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับฝากเด้อครับเด้อ